สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่อง Infusion Pump นะครับ อันนี้จะเป็น ENMIND รุ่น ENV7 นะครับ อย่างแรกเราจะมาสอน แนะนำปุ่มการใช้งานก่อนนะครับ ก็จะเป็นปุ่มแรกครับ ปุ่ม นี้เป็นปุ่ม Home ปุ่มเมนู ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไล่ฟองอากาศหรือเร่งสารละลาย ปุ่มนี้จะเป็นเปิดปิดเครื่อง อันนี้จะเป็นไฟแจ้งสถานะ อันนี้เป็นปุ่ม Start นะครับ อันนี้ปุ่ม Stop อันนี้เป็นปุ่มเปิดประตูนะครับ อย่างแรกเรากดเปิดเครื่องโดยการกดปุ่มนี้ค้างไว้ นะครับ ครับ เมื่อ ไฟติดเครื่องจะขึ้นว่าเรียกใช้ค่าที่ตั้งล่าสุดหรือไม่ ถ้าเรากดใช่นะครับ เครื่องจะเรียกค่าที่เราตั้งล่าสุดขึ้นมา ถ้ากดไม่ก็จะรีเซ็ตค่าทั้งหมดนะครับผมกดใช่ปุ๊บ ตรงนี้เขาจะขึ้นมาไม่ต้องการเสียบปลั๊กไฟ จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราไม่ได้เสียบปลั๊กไฟด้านหลังนะครับ เรากดตกลงไป ครับ ตรงนี้จะเป็น หน้าจอการทำงานของเขานะครับ ตรงนี้กำหนดค่านะครับ จะเป็นค่าที่เราต้องการให้นะครับ อัตราจะเป็นอัตราการไหลการจ่ายนะครับ เวลาที่ต้องการให้ อันนี้เป็นปริมาตรนะครับ ที่เราจ่ายไป อย่างแรกนะครับ เรามากำหนดค่าก่อนนะครับ สมมุติคุณหมอต้องการให้สารละลาย 100 ml เราเข้าไปกด 100 นะครับ กดตกลงจะขึ้น 100ต่อมาจะเป็นอัตรานะครับ ต้องการให้อัตราที่ 200 เราเข้าไป 200 ตกลง โดยที่เรากด 100 นะครับกำหนดค่า 100 อัตรา 200 เวลาเขาจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมาวิธีการใส่สายนะครับ โดยการกดปุ่มเปิดประตูนะครับ 1 ครั้ง ประตูจะเปิดมาให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นปุ่ม anti free flow นะครับ กด1ครั้งเพื่อให้แคม มันอ้าออกมานะครับ วิธีการใส่สายนะครับ เราจะใส่สายจากขวามาทางด้านซ้ายนะครับ สังเกตที่หน้าประตูเหมือนกัน จะมีบอกว่ากระปุกน้ำเกลือจากขวามาทางซ้ายนะครับ วิธีใส่ก็ เอาสายน้ำเกลือใส่ขวามาทางซ้าย ใส่ตามร่องแนวเซ็นเซอร์ตรงนี้ แล้วดึงนิดนึงนะครับ ปึ๊บ แค่นี้ครับก็จะเข้า แล้วเราก็ปิดประตูได้เลย โดยประตูจะบีบ หนีบอัตโนมัติ เมื่อประตูปิดเขาจะขึ้นยี่ห้อ IV set ขึ้นมาตรงนี้ ให้เราเลือกให้ตรงกับ ซอง IV set ที่เราใช้นะครับ สมมุติอันนี้เป็น ME 20เราก็ เลือก ME 20ตรงนี้ สังเกตจะตัว ชื่อเซตจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจำนวน drop ของเซตนั้นนะครับ เมื่อเราใส่สายเสร็จนะครับ เราสามารถกดเริ่มได้เลย โดยกดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม start ปึ๊บเครื่องก็จะเริ่มการทำงานนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องการ เร่งสารละลายนะครับ bolus เราจะกดปุ่มตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะมีปริมาตร bolus ครับอัตรา bolus เวลา bolus นะครับเราก็กำหนดเหมือนเดิมครับ2ค่า นะครับ โดยที่ ตัวเครื่องนี้จะให้อัตราการไหลได้สูงสุดที่ 2,000 นะครับ ก็ สมมติผมต้องการให้ volume bolus ที่ 3 ml ที่อัตรา 2,000 ตัวเครื่องจะกำหนด ว่าใช้เวลา 5 วินาที เราจะกดเริ่ม bolus ได้เลย ปึ๊บ เมื่อเริ่มนะครับจะมีเสียงเตือนอันนี้ก็จะดังทุก1 cc นะครับเป็นการเตือนเมื่อครบนะครับเขาจะกลับมาที่อัตราเดิม นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยน อัตรา นะครับ ก็สามารถกดที่ตัวเลขได้เลย นะครับ สมมติผมต้องการเปลี่ยนเป็นที่500นะครับเครื่องจะสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยุดการทำงานของเครื่องนะครับ สมมุติถ้ามีการเตือนการแจ้งเตือนนะครับ เครื่องจะมีการแจ้งเตือน นะครับสมมุติตัวอย่างนี้ พยาบาลลืมปลดแคลมป์หรือว่ามีการอุดตันที่ต้นสายทุกเครื่องจะแสดงรูปภาพนะครับก็จะมีลูกศรชี้ว่ามีการอุดตันที่ต้นสายนะครับ และถ้ามีการอุดตันที่ปลายสายนะครับ ก็จะมีหน้าจออย่างนี้จะเป็นการเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จะมีลูกศรบอกเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติต้องการไล่ฟองอากาศนะครับอยู่หน้าจอนี้เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ นะครับก็จะเป็นอัตราไล่อันนี้เมื่อเจอฟองอากาศนะครับ หรือกดไล่ตรงนี้ก็ได้นะครับกดไล่แล้วกดยืนยัน สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จ นะครับต้องการ รีเซ็ตค่า ปริมาตรที่เราให้ไปเราสามารถกดตรงที่ปริมาตรได้ครับกด แล้วก็เครื่องจะถามว่าลบปริมาตรใช่ไหมเรากดใช่ตรงนี้ เขาก็จะรีเซ็ตค่าตรงนี้ให้ วิธีการ เอาสายออกจากเครื่องก่อนปิดเครื่องนะครับก็ทำโดยเปิดประตูเช่นเดิมครับ ปึ๊บ แล้วก็กดปุ่ม Anti Free Flow ตรงนี้ แล้วก็ดึงสายออกมานะครับแล้วก็ปิดประตูเข้าไป แล้วก็กดปุ่มปิดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดปิดเครื่องครับ เท่านี้ครับขอบคุณครับ